จังหวัดสระแก้ว โดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสระแก้ว ร่วมกับหน่วยงานรัฐและเอกชน ขอเชิญเที่ยวชมชิมแชะ งานเทศกาลดูผีเสื้อปางสีดา ครั้งที่ 17 ประจำปี 2565 ระหว่างวันที่ 20 กรกฎาคม ถึงวันที่ 31 สิงหาคม 65
โอท็อปขึ้นชื่อลือชาสระแก้วเธอจ้าต้องลองซื้อสักที
อลังการผีเสื้อปางสีดา มนต์เสน่ห์แห่งผืนป่าตะวันออก โดยมีกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจมากมาย วันที่ 5 ถึง 7 สิงหาคม 2565 เวลา 16 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา กิจกรรม Butterfly Night Market ชมนิทรรศการผีเสื้อการแสดงและจำหน่ายสินค้าโอท็อปผลิตภัณฑ์ด้านการท่องเที่ยว อาหารถิ่นกินอร่อย และกิจกรรมบันเทิงบนเวที ตลอดงานณสวนสาธารณะสระแก้วสระขวัญอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้ว วันที่ 13 สิงหาคม 2565 กิจกรรมปั่นพิชิตจุดชมวิวปางสีดา ณ อุทยานแห่งชาติปางสีดาจังหวัดสระแก้ว วันที่ 21 สิงหาคม 2565 กิจกรรมวิ่งฮาล์ฟมาราธอน ณ อุทยานแห่งชาติปางสีดาจังหวัดสระแก้ว และกิจกรรมประกวดภาพถ่ายผีเสื้อ กิจกรรมพาเดินป่า ชมผีเสื้อในอุทยาน และกิจกรรมนำเที่ยวชมแหล่งท่องเที่ยวชุมชนเมืองสระแก้ว อย่าลืมอย่าพลาด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 037 425 031
สระแก้วสะ